สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการสอนจับเกจวัดแรงดันนะครับการจับเกจวัดแรงดันว่า จับตรงไหนค่าเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ ควรจะทำยังไงปรับ เพรสเชอร์ตรงไหนนี่ฮะตัวนี้จะเป็น ตัวให้ดูนะครับว่าทำยังไงเบื้องต้นทำอย่างนี้จับเกจเบื้องต้นอย่างนี้อ่านค่าอย่างนี้นะครับใครสงสัยก็โทรมาฮะส่วนรถคันนี้เล่าอาการก่อนรถคันนี้มีอาการเขาบอกว่าเขาไปทำปั๊มมาที่อื่นนะครับไปซ่อมปั๊มมาชุดใหญ่เลย ห้าหกหมื่นบาทนะครับแต่เอามาปุ๊บสวิงไม่แรง สวิงไม่แรง ผานไม่แรง ถามกลับไปคนซ่อมเขาก็บอกว่า เอ่อมอเตอร์สวิงไม่ดี นะครับมอเตอร์สวิงไม่ดีผมก็เลยมาเช็คเบื้องต้นให้ดูนะครับกับสาย กับสายเช็คกับกับสายแรงดันต่างๆนะครับลองดูนะให้เขาดูเลยว่าเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเอาสายแรงดัน แรงดันที่มันดีเนี่ยเอาเข้าไปใส่กับสวิงแรงผ่านเป็นปกติก็เลย พุ่งเป้ามาผมบอกว่าปั๊มปั๊มเสีย แน่นอนปั๊มเสียแน่นอนก็เลยยกเปลี่ยนปั๊มใส่แล้วก็ test แรงดันต่างๆให้ตอนนี้จี๊ดจ๊าดครับ ระบบจี๊ดจ๊าด ข้อสำคัญของการ การซ่อมคือนะครับข้อสำคัญของการซ่อมของตัวผมเองเนี่ยที่อื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ที่ผมเนี่ย ผมรับผิดชอบนะครับถ้ามันเกิดความผิดพลาดเนื่องจากผมผมรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผมซ่อมผมวิเคราะห์ก่อนชี้เป้าให้ถูกต้องนะครับเป้าผมนี่จะแคบ ผมจะไม่เปลี่ยนแม่งทั้งคันอาการไม่หายไม่เอาผมไม่ทำอย่างนั้น นะครับเพราะผมเคยโดนมาอันนู้นเสียอันนี้เสีย เมื่อก่อนนี้จ้างเขาอันนู้นเสียอันนี้เสียเปลี่ยนแม่งทั้งคันยังไม่หายเลย นะครับเพราะฉะนั้น ผมจะพุ่งเป้าให้แม่นนะครับโดยใช้เครื่องมือในการนี่แหละครับเช็คแรงดันปรับเช็คแรงดันจับสกัดไปทีละจุดทีละจุดจนให้มันงวดเข้าแล้วพุ่งเป้าให้ได้ว่าตัวไหนเสียเช็คหยาบก่อนแล้วค่อยมาเช็คละเอียดนะครับ ติดตามคลิป ที่ผมจะเล่าต่อไปครับ มาด้วยอาการที่ว่าเจ้าของบอก ที่อู่ทำมาที่อื่นนะฮะอู่อื่นทำมา ด้วยอาการ สวิงไม่ไปครับเขาบอกว่า ซ่อมปั๊มชุดใหญ่ไปนะครับ ไปใช้งานสวิงไม่มีแรงนะครับ ที่อู่ที่เดิมบอกว่า เขาเรียกอะไรนะ มอเตอร์สวิงเสียอ้ายจะให้เปลี่ยนมอเตอร์สวิง ดีนะเอะใจทันโทรมาหาผมก่อนนั่นขี้คุยที่เป๋งเลยเออ นะเอะใจมา ลองเช็คดูกับสายไฮดรอลิกตาม ไอ้คลิปสั้นๆที่แล้วว่าให้ลองกลับสายดู กลับสายดูปั๊บ สวิงกลับแรง อ้าว งั้นมอเตอร์ก็ไม่เสียสิ ก็เช็คแรงดันปุ๊บ เป็นที่ ปั๊มท้ายครับ ก็เปลี่ยนไป ยกเปลี่ยนไป นะครับ แล้ว สวิงก็กลับมาจวดจ้าดเหมือนเดิม ทีนี้เดี๋ยวจะเซตแรงดันให้นะครับ พยายามจับเซตแรงดันกันหน่อยนะครับ เช็คแรงดันกันนิดนึง แรงดันจะได้ไม่เกิน จะได้เท่าๆนะครับ จะได้อยู่ค่ามาตรฐาน พอใจไหมครับ พอใจไหมครับ พอใจ <laughs> โปรโมทหน่อยครับ <laughs> เป็นไง โอเคไหมครับ โอเคนะครับ นี่ อ่า นี่ อันนี้ช่าง อ่า เขาเอามานะครับ ตัวนี้ พี่เขาเอามา เอามาอยู่นี่เลย เอามาซ่อมให้ พอดีรู้จักกันครับ ก็เลยยกมานี่ ไปอู่อื่นแล้ว โดน อันนี้เขา เขาซ่อมไปก่อนแล้วครับ ประมาณกี่หมื่นผมไม่ทราบ เขาบอกเก้าเก้าห้าหกเจ็ดแปดหมื่น ประมาณนี้ นะครับ มาที่นี่ตามอาการครับ ราคาจุกกระดุยจุกกระดุยครับ อ่า นี่ฮะ การจับเกจเช็คแรงดัน อ่า มาถึงขั้นนี้ละ ทำคลิปสั้นๆเร็วๆนะฮะ อันนี้คลิปเช็คกันง่ายๆนะครับ เช็คที่ main main ปั๊มก็คือสายนี้ นี้ นี้นะครับ มันมีของปั๊มนิ้วคู่หนึ่งนะครับ ปั๊มเฟืองคู่หนึ่ง pilot นะครับ pilot ตัวหนึ่งนะครับ ก่อนจะทำอย่างอื่นนะครับ ให้เช็ค ถ้ารถช้าให้เช็คเรื่องกรอง pilot นี่ก่อนนะครับ ให้เช็คกรอง pilot นี่ก่อน จนถึงมาเช็คแรงดัน pilot แรงดัน pilot ก็จะมีตัวเช็คไหนเอ่ย นี่ไอตัวปรับอยู่นี่ ตัวปรับแรงดัน pilot เดี๋ยวหาก่อนอ้าวนี่ตัวตัวปรับแรงดัน pilot นะครับ แรงดัน pilot จะเช็คที่ main ก็ได้นะครับ สายออกก็ได้ จากสายออกก็ได้ ใส่สามทางก็ได้นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดมันไม่มีเนี่ย แล้วก็ใส่สามทางเอานะครับ ใส่สามทาง อันนี้ตัวกลับถังนะฮะ ไม่เกี่ยว อ่า อันนี้ตัวนี้นะฮะ pilot ตัวนี้เป็น solenoid pilot เต่า เอ่อ ตัวนี้เต่ากระต่ายนะครับ สังเกตของ pilot เนี่ยจะเป็นตัวสองแยกมานะครับ เราปรับตัวนี้นะครับ ปรับตัวนี้เสร็จเช็คแรงดันที่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีให้เช็คสายใดสายหนึ่งก็ได้ใช้สามทางต่อมานะครับ เช็คแรงดัน pilot นะครับ เรามาเข้าเป้าของเราก็คือต้องเช็คแรงดัน pilot กันนะ ให้ได้ค่าอยู่ที่ สี่สิบ บาร์นะครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาร์ได้หมด ค่าเสถียรนะครับ จะไม่จะไม่ขยับ ถ้ามีอาการโดดไปโดดมาใช้ไม่ได้นะครับ ต้องดูเรื่องปั๊ม pilot ตัวนี้ นะครับ โดยนี่ ของคูโบต้านี่ก็จะทำหัวจับมาแล้ว รุ่นไหนไม่มีต้องแปลงใส่สามทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ การจับ pilot เนี่ย มันจะต้องใช้หลักการตื้อ ตื้อคืออะไร คือไม่ให้มันหมุน ตัวเดินก็ไม่ให้มันหมุน นะครับ สองคู่นี้นะครับ จะคุม ช่องใดก็แล้วแต่นะครับ จะคุมเดินขวา บูมปุ้งกีนะครับ เดินซ้าย Arm นะครับ สวิงพับคอด้านหน้าจะจะจะอยู่ปั๊มนี้นะครับมันจะแยกกันโดยอิสระนะครับ คือตัวนี้ บล็อกให้มันเดินก็คือเอาสลักอะไรก็ได้ยัดก็ได้แล้วก็เดินให้มันอื้อฮะ แรงดันมันถึงจะขึ้น เมื่อไหร่ที่แรงดันขึ้นเราจะเช็คค่าได้นะครับสำหรับมาตรฐานของคูโบต้าก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ แรงดันเมนนะครับแรงดันเมนคือตัวเดินสองข้างรถคันไหนเดินแรงๆนี่แสดงว่าปั๊มแรงดีนะครับแต่ไม่ไม่ใช่เสมอไป ไม่ใช่เสมอไปนะครับถ้าเดินไม่แรงอาจจะดีก็ได้แล้วก็ต้องมาเช็คชุดบน ก็คือ boom arm บุ้งกี่เป็นไงเดินขวาคู่อะไรฮะ boom boom คือตัวนี้นะตัวตัวนี้ บุ้งกี่คือตัวนู้นนะครับ เดินซ้าย นะครับ คู่กับ arm กับสวิงถ้าเดินซ้ายไม่แรงเดินซ้ายไม่แรงแต่ arm แรง arm ก็คือหดหดเข้ามาสุดอื้อดูที่เข็มหรือยืดสุดดูที่เข็มนั่นฮะ ก็คือแรงดันช่องเดียวกันแต่ถ้าเดินไม่แรงแต่ตัวนี้แรงก็แสดงว่าปั๊มยังดีอะไรอย่างนั้นนะครับแต่เบื้องต้นดูตัวเดินก่อนว่าเดินแรงหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวจะไปดูวิธีการ การต่อสายแล้วก็อ่านเกจกันว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเกจจับอ่ามาดูค่าเกจก่อน บางคนอ่านเป็น พี เอส ไอ นะครับ พี เอส ไอ ก็คือปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ แล้วก็มีรอบในนะฮะรอบในเป็น พี เอส ไอ ปอนด์ต่อตารางนิ้ว อ่าส่วน อ่าด้านในก็จะเป็นเกจกิโลกรัมต่อตารางเซนหรือบาร์ก็ได้ค่าเดียวกันใกล้เคียงกันนะครับ หลักๆผมจะถนัดที่ กิโลกรัมต่อตารางเซนเพราะว่ามันอ่านตัวเลขได้ง่ายนิดนึงนะครับ ตัวเลขนี่ก็ร้อยสองร้อยอ่ะก็ประมาณครึ่งหนึ่งสองร้อยห้าสิบเราจะเรียกขึ้นมาประมาณนั้นเกินกว่านั้นก็ไม่ดีต่ำกว่านั้นก็ได้นิดหน่อยนะครับเกินกว่านั้นก็ไม่ได้แล้วแต่ถ้าจะเอาแรงก็ได้เรียกได้สามร้อยอะไรก็ได้เรียกได้หมดนะครับแต่ทีนี้มันจะไม่ดีนี่ก็มาจุกไว้ตรงนี้ อุปกรณ์ก็จะมีสายจับเกจนะครับหัวเกจนะครับเอาสายเกจอย่างน้อยหกร้อยนะครับ ถึงแม้เราจะวัดแค่นี้ก็เกจเอาเกจเยอะเข้าว่าเพราะว่าเกจพวกนี้จะเสียบ่อยมากนะครับ ข้อต่อก็สารพัดรถยี่ห้อหนึ่งก็จะเข้าต่ออย่างหนึ่งอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ต้องดู นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเช็คแรงดันเมนก่อนว่าค่าอยู่ที่เท่าไหร่ การเร่งรอบเครื่องก็เร่งเร่งเร่งสุดนะครับเร่งสุดหรือเร่งทำงานเนี่ย รถทำงานเลยเร่งเร่งไปสุดๆเลย เพราะว่าแรงดันจะได้ไม่เกินนะครับเมื่อเราเร่งสุดนะครับประมาณอย่างนั้นนะครับเร่งอืดไปเลยแล้วเดี๋ยวอั้นดูว่าเป็นยังไง นะครับ ขอให้มีเครื่องมือนะครับแล้วเราเช็คกันอย่างนี้นะครับ นี้ตอนนี้จะเช็คแรงดันของเนี่ยปั๊มช่องนี้อะไรฮะ สวิงพับคอด้านหน้านะครับ สวิงพับคอด้านหน้าอ่าโดยตัดติดเลยติดเลยเอาเอาเอาออกจากนี้เอาออกจากท่อเอออกจากท่อ เนี่ยตัวปรับเพรสเชอร์สังเกตดูนะครับเขาเรียก release
เบาเบาเบาสี่ร้อยกว่า
release valve เนี่ยตอนนี้แรงดันที่เท่าไหร่อ่ะลองลองขยับกิ๊กกิ๊กดูอ่ะเนี่ย อ้าว ตีพอขึ้นสี่ร้อยเกินไปมากนะครับสวิงจะต้องมีค่า
พอ
ต่ำกว่าต่ำกว่า main boom arm บุ้งกีอยู่แล้วนะครับตัวปรับ pressure คือตัวนี้เนี่ยตัวนี้เขาเรียก relief valve นะครับจะเป็นวาล์วปรับแรงดันขันเข้า ขันเข้าแรงขันออกเบา ไม่ต้องไปทีละเกลียวทีละเกลียวแล้วอัดไปเลยคลายเยอะๆก่อนก็ได้แล้วค่อยอัดเข้าไปไม่มีพังนะไม่มีพังหรอก ทำไปเถอะกล้าทำมันได้อยู่แล้ว นะครับคลิปนี้จะดูเต็มๆไปเลยการจับเกจ นะครับอันนี้ใส่เกจตัวเดียว นะครับปรับทีละอย่าง ครับชุดแพนี้มันอาจจะไม่มีทั้งหมดนะครับ มันจะมีสวิงพับคอด้านหน้าอ่าสวิงพับคอด้านหน้าอ่ามันจะปรับได้ อ่าอันนี้เราปรับ main เลย ที่ main ร้อยอ่า
ร้อย
ไปร้อยเนี่ยทีนี้ร้อยอ่ะดูใกล้ๆกันใกล้ๆกันใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันอ่า
เกิด
อ่า แล้วก็แล้วก็
เกิด
ยกผานให้สุดนะครับยกผานให้สุด ยกอ่าโอเคสักสองร้อยพอลองดูแรงยังอ่า
พอ
ลองตามความรู้สึกเนี่ยลองให้เขากดกดผาน เร่งเครื่องหน่อย เร่งเครื่อง เร่งเครื่องโอเคกดกดดูกด เนี่ยแรงมากแล้วนะครับ เนี่ยแรงมากแล้ว ถือว่าแรงเลยนะไวเร็วแรงจี๊ดจ๊าด นี่ปรับเขาเรียกปรับ ปรับผานด้านหน้า นะครับถ้าไม่แรงก็เอาเข้าอีก ได้นะครับเอาเข้าอีกแต่ระดับประมาณสองร้อยเนี่ยโอเคละ ครับ ถ้าเกิดแรงกว่านี้ก็ได้แค่สักสองร้อยยี่สิบพอ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรหรือบาร์นะครับ ตัวนี้ ถามเขาว่าพอไหมสวิงด้วยเอ๊ไปดูเรื่องสวิง
สวิงอะไรสวิงสวิง
ลองสวิงดู ลองปักแล้วสวิงดู ลองปักแล้วสวิงปักก่อนแล้วอ่านเกจ ขัดที่ผานก็ได้ เอามาขัดที่ผานก็ได้ เร่งเครื่องหน่อย ต้องเร่งเครื่องนะครับเร่งเครื่องทำงาน โอเคโอเคได้ได้
ดับก่อนดับก่อนปั๊มติ๊กไปทำงาน
โอเค โอเค
ปั๊มติ๊กไปทำงาน
โอเค นี่ฮะ
สายปั๊มติ๊กขาดอ่ะ
โอเค ครับ นี่เดี๋ยวดูให้นะครับ มันมีรายละเอียดหลายอย่างนะครับวูบวาบวูบวาบบางคนเครื่องร้อนแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บางทีมันบังเอิญ บังเอิญเนี่ยเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนี่ปั๊มติ๊กหลุดนะ แล้วสายแตกพวกนี้ไม่ดีนะฮะเนี่ยเนี่ยก็อย่างเงี้ยรั่วอากาศเข้ากับบูบาบูบาบ
อ่ะเอาไหม เอาไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลองมา
เหมือนกันเดี๋ยวใช้เพื่อจะ test จะ test รถก่อนนะครับ test แรงดันก่อน ก็คือสวิงยังไงก็ได้มาขัดกับผานหน้าตัวเองได้ให้มันไม่หมุนนะครับแล้วก็เร่งไป ดังละดังละ ครับปั๊มติ๊ก ดูฮะดูเกจ
ก็วิ่ง
สวิง
สองร้อย
สองร้อยฮะแสดงว่าแรงจี๊ดจ๊าดโอเคพอ แสดงว่าใช้ได้ฮะ ผ่านกันด้านหน้าเดี๋ยวทีนี้ไปต่อตัวเมนสองข้างนะครับ นี่สัมภาษณ์นี่ครับอยากให้กระโดดเป็นม้าใช่ไหมครับเดี๋ยวจัดให้อ่า ตอนแรกเอาไปซ่อมด้วยอาการที่เขาบอกว่า อู่อื่นนะครับ ว่ามันทำงานแล้วไม่เอ้ยต้องหยุดอย่างหนึ่งใช่ไหม
ไม่ smooth
เออไม่ smooth หยุดอย่างหนึ่งมันถึงจะอีกอีกอย่างหนึ่งมันถึงจะทำงานได้อะไรเงี้ยทำแล้วไม่ smooth อ่า บอกให้ทำปั๊มชุดใหญ่แต่มันไม่ใช่ฮะดูจากอาการแล้วไม่ไม่น่าจะใช่
ดูจากลักษณะแล้วไม่ใช่
เดี๋ยว นะดูจากลักษณะแล้ว นะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวจะ มาดูนะครับว่ามันจะ smooth ได้ยังไงอ่าเดี๋ยวดูความแรงก่อน เดี๋ยวดูความแรงอัตราการไหลอ่า pressure ก่อนเอา pressure ให้ได้ก่อนโดยเครื่องไม่โหลดนะครับ pressure ตั้งดูเลยบางบางคนไม่รู้รุ่นนี้ pressure เท่าไหร่ต้องตั้งให้ ดึงสุดกดสุด หดสุดอย่างเงี้ย โดยเครื่องไม่โหลดนะไม่โหลดคืออะไรไม่ตื้อไม่ตื้ออย่างงี้ไม่เอานะฮะถ้าตื้อตื้อไม่เอาอื้ออื้ออื้ออย่างงี้ไม่เอาต้องแบบ สมมติว่ารถยนต์น่ะเราขับเครื่องพันรอบให้ตกมาสักเก้าร้อยรอบอะไรประมาณอย่างนั้นให้เครื่องอื้ออื้อแล้วเดินหน้าต่อไปได้ไม่งั้นเครื่องร้อนนะ เครื่องร้อน ครับเดี๋ยวจะจับเกจคู่พร้อมกันเลยสองตัว จะได้ไว เดี๋ยวดูนะครับ งั้นหัวเกจต้องมีเกจต้องมี อ่า ได้นะครับเดี๋ยวจัดการให้อ่าเดี๋ยวไปดูต่อ นี่ฮะเพิ่งคิดในใจเลยว่ามึงขันไม่ขันแน่นนักนี่ เป็นไงครับนี่เช็คแรงดันมากี่คันแล้ว
มาคนเดียวเยอะ
แมง
แต่ก็ขาดทุกคัน
ส้นตีน
เงี้ย
น่เช็คมันที่นะขนาดอยู่นี่อยู่ใกล้ไม้ใกล้มือนะครับดูที่เนี่ย อ่ายังขาดเลยปะโถ นึกอยู่ในใจนะโอ้โหจะขันแน่นขนาดนั้นเลยเหรอ ปักขาดเลยนะต้องดูนะครับ
ออกไหมเนี่ยเกี่ยวซ้ายหมุนออก
เดี๋ยวตีอัดเข้าไป
ไม่ออกนะ
เสียเส้นเลยฮะเดี๋ยว
ไง
ต่อ เนี่ย ทำการก็เฮ้ยสายได้เหล็กหลวม สายหลวมสายหลวม อย่างเงี้ยต้องดูดีๆสายหลวมไม่ได้นะเรียกแรงดันให้ขึ้น เอาเหล็กอะไรก็ได้ครับไปขัดไว้เนี่ยขัดไว้อย่างเงี้ยนะครับสลักก็ได้ขัดให้มันไม่เดินนะครับ เดินหน้าเหล็กนะ ขัดไว้สายจะมีสองสายนะครับ จะดูแรงดันเมนก่อน ข้างเดียวเดินข้างเดียวเอาข้างเดียวข้างขวา ทีละข้างไปทีละข้าง เดินขวา
สองห้า
ขวาโอเคสองร้อยห้าสิบได้
ได้ ซ้าย
บูม สามร้อย
สองร้อยสองร้อยแปดสิบ
เกินอ่าเดี๋ยวเราปรับตัวเดินด้านซ้ายลงแต่เอาข้างขวาก่อนเอาบูมปุ้งกีก่อน สายแตก
ปรับยามาไม่แน่นยามาไม่ดี
สาย ฮะ ย้ำมาไม่ดีอ่ะเดี๋ยวย้ำใหม่
ไม่บอกไม่บอกหาย
บูม ยกบูมขึ้น เดินขวาบูมบุ้งกีนะครับจำไว้อ่าสองห้าได้
สองห้าเท่า
อ่ะบุ้งกี บุ้งกีเข้าบุ้งกีออก
สองห้า
ได้นิดนิดหน่อยหน่อยได้อ่าเข้า
ได้ เข้า กี่เข้าบุกกี่เข้าบุกกี่บุกกี่
เอาบุ้งกีกันนะครับเราจะเช็คเกจเดียวก่อน โอเคได้นะคะทีนี้มาเดินซ้าย
ได้
นี่ฮะ
ซ้าย
เดินขวาบูมบุ้งกี เกิน
สามร้อยแปดสิบ
อาร์ม
อาเข้า สามแปด
เกิน โอเค สองสองแปดเกิน อาร์มออก โอเค ก็ได้เกินด้านซ้ายแรงสองแปดเราจะลดลงนะครับให้ได้ค่ามาตรฐานคือสองร้อยห้าสิบ ก็เดี๋ยวลด ลดตัวเดินซ้าย ลดเมนเดินซ้ายลงมันจะลดทั้งระบบนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูลูกย่อยอีกทีหนึ่งนะครับเหมือนเดิมไล่สายมานะครับว่าตัวไหน ตัวไหนเป็น อะไรยังไงไล่จากปั๊มมาเลยนะครับไล่มาแต่สำหรับผมอะผมรู้นะครับ นี่ก็สายนี่ ไอ้นี่แหละสายที่อัดย้ำมาไม่ดีเนี่ย แล้วก็ ช่อง
อันนี้ไปข้างนี้ออก
นี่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 ทั้งสองทั้งสองอันเลย พี หนึ่ง พี สอง นี่นี่นะ มันมีสองข้างเนี่ยเนี่ย สังเกตนะครับเนี่ยตัวนี้ ไล่มาจากนี่เลยไล่มาจากสายเมนปั๊มนะครับ มันจะมี อ่าปรับสองข้าง จับสายก่อนสายไหนเป็นสายไหนอย่าปรับมั่วอันอันนั้นมันได้อยู่แล้วอันนึงอ่ะ
นี่แหละเส้นนี้ที่ไม่ได้
อ่าเส้นนี้ไม่ได้ใช่ไหมอ่าโอเคดูจากเกตนะครับเส้นนี้ไม่ได้ก็เอาฝั่งนี้
ต้องเอาเกต
ฝั่งไหนก็คือฝั่งนั้นนะครับลองดู ครับปรับเกจก็คลายออกนิดนึงครับ เพรชเชอร์ คลาย pressure ง่ายนิดเดียวนะครับไม่ยากไม่ต้องไงทีละเกลียวครึ่งเกลียวอะไรมันก็ได้ละเอียดละเอียดนะครับอันนี้เอาเลยไม่ต้องเดี๋ยวลองดูแล้วมีเกจวัดเรากลัวอะไร
เดินหน้าเดินหน้าซ้ายอย่างเดียว
ครับลองไปเลย เดินซ้าย arm นะครับ เดินซ้าย arm ต่ำไปฮะคลายออกเยอะก็ต่ำไปก็กดขันเข้า เดี๋ยวเพิ่ง
เดิน
คัน โอเคเท่าไหร่ละ
สองร้อยห้าสิบ
อ่าสองร้อยห้าสิบอ่า ได้อ่าโอเค แล้วทีนี้เราจะมาดู arm ตัวนี้เป็น control main นะครับ ตัว main คือทั้งระบบ ทั้งระบบด้านซ้ายลองยก arm ยกขึ้น
เดินซ้าย
ยกเดินซ้ายได้
ขวา
อ่าเดินพร้อม
โอเค คู่ เดินคู่เดินคู่
เดินพร้อมกัน อ่าเนี่ยเกจได้นะครับอธิบายให้ฟังแล้วนะได้แล้วเท่ากันแล้ว ถ้าเดินไม่เท่ามันอยู่ที่ตัวเดินแล้วครับ arm arm ตัว arm
อาเข้า
arm อย่างเดียวเนี่ยเอา arm เข้าหรือ arm ออกให้สุดเดี๋ยวจะมาดูเกจ เดี๋ยวดูนะได้แล้วสองร้อยห้าสิบอ่าโอเค arm ออก ถ้าเกิดจะเอา arm แรงก็ไปปรับของตัวมันเองแต่ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกเหมือน safety valve นะครับ ได้แล้วนะครับได้ครบแล้วเดินเท่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้เดินเท่าเท่าแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่รอบเดินเบานะครับ อันนี้เจียวเฟี้ยวเฟี้ยวแล้ว เดี๋ยวทีนี้เขาจะบอกว่ามันไม่ smooth เดี๋ยวจะทำให้มัน smooth ครับ วันนี้เรื่องจับเกจ เรื่องจับเกจ พอซ้ำนี่ก่อนเด้อครับ